เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันเลยครับ ตอนนี้นะครับพานาคอตต้าของเราก็เซตตัวแล้วนะครับ วิธีการเช็คก็คือเนี่ยมันจะคงตัวแบบนี้เลย มีความดึงๆนะครับ แล้วก็คว่ำลงไปในจาน วิธีการนะครับแบบนี้ แล้วก็คว่ำลงปุ๊บ จากนั้นก็ค่อยๆดึงขึ้นครับ มาลุ้นกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊ม นี่ yeah เดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้น้องกันนิดนึง นาทีนี้ขอมีสมาธินิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมือเบามาก โอเค นี่ น้องก็มีตาแล้วก็มีปากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งด้วยซอสมัลเบอรี่ compote แล้วก็สตรอเบอรี่กับมัลเบอรี่สดครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบชอบแต่งจานนะ รู้สึกว่าชอบทำให้อาหารมันออกมาดูแบบหน้าตาสวยๆครับ รู้สึกว่ามันทำให้อาหารมันดูน่ากินมากขึ้นด้วย เมนูที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำยากเลยนะครับ ผมเป็นเชฟได้ ทุกคนก็เป็นเชฟได้ครับ ผมจะเอาซอสมาหยดรอบๆนะครับ จริงๆ แล้วการแต่งจานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าเหมือนแบบมันคือศิลปะอย่างหนึ่งนะผมว่าไม่จำเป็นต้องเป๊ะครับ แล้วแต่แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลย จริง ๆ แล้วเราดูได้จากการแต่งจานเลยนะ เชฟแต่ละคนเขาจะแต่งจานไม่เหมือนกันนะครับ ก็แบบว่าเป็นสไตล์ signature ของแต่ละคน เพิ่มความกรุบกรอบนะครับ เพิ่ม texture ให้กับจานนี้ของเรานะครับ ด้วย crumble แต่งด้วย edible flower โอเค เท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับกับเมนู Jiggly Bunny เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ ดึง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 นี่นะครับ เมนู Jiggly Bunny จากร้าน The Attic ของผมเองครับ ความสนุกของจานนี้ก็คือมันสามารถที่จะเด้งได้แบบนี้เลยโอยโอยโอยนี่ หรือว่าแบบจะโยกหัวก็ได้ นี่ <laughs> เวลาผมเห็นลูกค้าเขาแบบถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย แต่ละคนเขาก็จะเด้งตัว Jiggly Bunny ไม่เหมือนกันนะ มันก็เป็นความน่ารักของแต่ละคนนะครับ แบบนี้เลย ถ้าผมจะผมชอบเด้งแรงๆ นี่โอเค